สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตของนักบัญชีท่านหนึ่งนะครับ เรียนจบบัญชีมา แล้วก็คิดว่าตัวเองจะไม่ทำงานบัญชีครับ แต่สุดท้ายชีวิตต้องเปลี่ยน เรื่องนี้จะมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่เรียนจบบัญชีกันมานะครับ ว่าคุณเรียนจบบัญชีแล้วคุณเบื่อตั้งแต่เรียนบัญชีแล้วจบมาก็เลยไม่อยากจะทำบัญชี หรือบางคนอาจจะไปลองทำบัญชีอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่าไม่เอาละชีวิตนี้ฉันไม่อยากจะเป็นนักบัญชีละ แต่บางครั้งครับโชคชะตามาลิขิตให้คุณต้องเป็นนักบัญชีครับ คุณก็อาจจะมีโอกาสกลับมาเป็นนักบัญชีอีกครั้งหนึ่งตอนอายุใกล้ๆหกสิบหรือหกสิบไปแล้วนะ วันนี้ก็มีตัวอย่างมาเล่าให้ฟังอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาเล่าให้ฟังหน่อยครับ เป็นยังไงครับมีพี่ท่านหนึ่งที่เรารู้จักเนี่ยเขาบอกว่าเขาเรียนจบบัญชีมา
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานฝ่ายบุคคลใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์ไปทำงานฝ่ายบุคคลเขาบอกเรียกได้ว่าทั้งชีวิตของเขาเลยอะเขาไม่เคยทำงานบัญชีเลย
อืม
นะคะสสถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปตอนอายุร่วมหกสิบแล้วนะคะก็คือว่าทำงานอยู่วันหนึ่งแล้วเป็นคนที่นายไว้ใจ
เป็นฝ่ายบุคคลต้องบอกก่อน
เป็นฝ่ายบุคคล
เรียนจบบัญชีมาแต่ไปทำงานฝ่ายบุคคลมาตลอดชีวิต
ใช่ค่ะ
อืม
ไม่เคยทำงานบัญชีเลยนะแม้จะเรียนจบบัญชี
ครับ
ทีนี้วันหนึ่งนะคะ
เออแล้วทำไมเขาถึงไม่อยากทำงานบัญชีเขาบอกไหมเหตุผล
เขาไม่ชอบค่ะอาจารย์
อืม
เขาก็บอกแค่ว่าเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบวุ่นวายเกี่ยวกับตัวเลขไม่ชอบวุ่นวายเกี่ยวกับการตรวจเอกสารการวิเคราะห์รายการค้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่เอาดีกว่าจบมาไปทำงานด้านอื่นเลย
เอกสาร อืมอืม เอออ่ะ
อ่าทีนี้ผ่านมา
ผ่านมากี่ปีเออจนตอนนั้นน่ะเขาอายุเท่าไหร่ละ
หลาย หลายสิบปีนะ
จุดเปลี่ยนตอนที่เขาเปลี่ยน
ก็เกือบหกสิบนะคะอาจารย์
เกือบหกสิบเลยนะ
ใช่ค่ะ
เกือบหกสิบนี่ใกล้เกษียณแล้วนะเผลอๆผู้หญิงนี่เกษียณตั้งแต่ห้าสิบห้าด้วย
ค่ะอาจารย์
อ่าแล้วมันมีสถานการณ์อะไรครับที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยน
คือเจ้านายนะคะชอบเปิดธุรกิจหลายบริษัทหลายแห่งทำนู่นทำนี่เออตัวไหนที่มองเห็นว่าเป็นโอกาสก็จะไปเปิดบริษัททำหมดเลย
อืม อืม
นะคะทีนี้มันมีบริษัทหนึ่งเนี่ยพนักงานบัญชีก็ลาออกเปลี่ยนผู้จัดการบัญชีบ่อยมีปัญหาต่อระบบภายใน
อืม
ไม่มีใครคอยมาทำ voucher จ่ายเงินให้กับเขาเงี้ยค่ะก็เลยมาขอว่าเฮ้ยคนคนเนี้ยจบบัญชีมานะแล้วก็ไว้ใจด้วย
เรารู้ว่าคุณจบบัญชีอ่ะเรารู้ว่าคุณจบบัญชีแต่คุณมาทำงานฝ่ายบุคคล
<laughs> ใช่ค่ะ
ยาวนานมากอ่ะ
อืม ไปช่วยหน่อยสักระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้ไม่มีคนคอยเป็นการเงินหรือเป็นบัญชีเดี๋ยวคอยตรวจเอกสารจะรับเงินจ่ายเงินเลยไม่มี
อืม อืม
นะ คุณไปไปทำตอนนี้ควบสองตำแหน่งเลยนะ ทั้งบุคคลด้วยแล้วก็ทั้งการเงินบัญชีด้วย
เพราะว่าเจ้าของไว้ใจทำมาตั้งนานก็ไว้ใจอ่ะคุณดูแลบุคคลได้ละช่วยฉันหน่อยแล้วกันช่วงเวลานี้มันฉุกเฉินจริง
ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะใช่ อ่า ค่ะ
อ่า
แล้วพี่เขาก็เลยบอกว่าตายละจบบัญชีมาไม่เคยทำเขาไว้ใจให้เราทำทำก็ทำวะ
อืม อืม
ก็เลยมาเรียนการทำบัญชีภาคปฏิบัติ
ครับ
กับทาง Yellow ค่ะอาจารย์
อ่า
ณ ตอนนั้นเขาก็มาเรียนเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปถามว่าอ๋อเอกสารเนี่ยต้องตรวจแบบนี้นะก่อนจ่ายเงินแล้วก็เรียงอะไรบ้าง
อืม อืม
เขากลับไปตรวจกลับไปเรียงแล้วค่อยจ่ายเงินไปไปมามาค่ะก็กลับมาเรียนอีกเรียนทำบัญชีภาคปฏิบัติในส่วนของการบันทึกบัญชีละ
อืม
พอทำในส่วนของงานบันทึกบัญชีนะคะก็กลับไปทำบัญชีต่อจากคนเก่าอีกด้วยโปรแกรม
อืม
Express
อืม
แล้วก็คีย์ข้อมูลเข้าไปแล้วก็บอกกับทางผู้ประกอบการว่างั้นควรจ้างเอาท์ซอร์สสำนักงานบัญชีเนี่ยเข้ามาตรวจรายการว่าที่คีย์เข้าไปเนี่ยถูกไหม
อืม
อ่าก็เข้ามาตรวจปรากฏว่าค่ะตอนนี้ทำบัญชีได้แล้วเขาไม่ให้กลับไปเป็นฝ่ายบุคคลแล้ว
อ๋อ อ่า ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว
<laughs> อ่า ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
ไม่ยอมให้เทรนและฝ่ายบุคคล
อืมแล้วเขาก็บอกว่า
เพราะอะไร ไอ้บุคคลมันหาง่ายกว่าบัญชีมา
ใช่ค่ะ
ดังนั้นฉันไปหาบุคคลมาใหม่ดีกว่า แล้วคุณก็เทรนคนที่เป็นบุคคล ส่วนคุณมาทำอาชีพที่หาคนยากดีกว่า แล้วคุณทำได้แล้วนี่
ใช่ค่ะอาจารย์เขาก็เลยบอกว่าอยากจะกลับไปเป็นฝ่ายบุคคลแต่นายเขาไม่ให้กลับไปแล้วแล้วก็คิดว่าเขาคงจะอยู่ตรงนี้ไปจน เขาจะถูกเลิกจ้างอะอาจารย์
อืม
อ่าใช่ค่ะ
ตรงนี้นี่อยากให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยมาตอบให้ผมฟังหน่อย เพราะว่าผมไม่ได้คุยกับพี่ท่านนี้นะครับ แต่ก็รู้จักกันแหละ มาเรียนหลายคอร์สแล้วไปวางระบบบัญชีก็ไปด้วยกันนะครับ พี่ท่านนี้เนี่ยเขาได้บอกไหมว่าการที่เขาถูกให้มาเปลี่ยนอาชีพเขาจากบุคคลตลอดชีวิตมาเป็นนักบัญชี ตอนที่เขาเกษียณแล้ว ผมคิดว่าใกล้ๆเกษียณอะเขาได้มีการคิดตัดสินใจไหมว่าเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับบริษัทแห่งนี้ หมายความว่าถ้าเกิดไปต่อก็แปลว่าฉันก็ต้องทำตามที่เจ้าของต้องการให้ฉันทำนะ ก็คือมาทำบัญชี หรือพอแค่นี้คือฉันออกดีกว่า ฉันก็แก่แล้ว แล้วจะให้ฉันเรียนรู้ใหม่ตอนอายุใกล้ๆหกสิบเนี่ยมันไม่ไหวนะ อะไรประมาณนี้เขาได้บอกไหมปัญหาตรงนี้
บอกค่ะอาจารย์ก็เจ๊ก็ถามเขาอะเนาะว่าเออพี่แบบไม่เคยทำมาพี่สุดยอดมากเลยนะมาเปลี่ยนตัวเองตอนอายุเนี่ยจะหกสิบแล้วเนี่ยอายุมากแล้วเขาก็บอกว่าไม่เปลี่ยนไม่ได้นะคะอาจารย์เพราะว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนเขาก็ให้ออกค่ะอาจารย์
อืมอืม อืมให้ออกมันก็หางานยากแล้วนะ
<laughs> เขาก็พูดทีเล่นทีจริงอะนะอ๋อถ้าไม่เปลี่ยนเขาก็ให้ออกนะแล้วจะไปทำอะไร
อืม
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยน
อืม
อ่ะเปลี่ยนได้มากได้น้อยก็เป็นอีกเรื่องนึงค่ะ
เขาบอกว่ามาเรียนกับ Yellow คือพี่ท่านนี้ก็มาเรียนหลายคอร์สนะครับเขาบอกว่ามาเรียนกับ Yellow เนี่ยอาจจะเรียนไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มคืออาจารย์เจี๊ยบสอนให้ไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาอาจจะได้ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ เขาก็เอาไปทำงานในตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งใหม่ของเขาเนี่ยเขาก็ถือว่าเขาทำได้แล้ว
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่อาจารย์เจี๊ยบสอน
ค่ะ
ก็สามารถทำงานในตำแหน่งนักบัญชีหรือหัวหน้าบัญชีที่ผู้ประกอบการไว้วางใจได้
อืมเขาก็บอกว่าให้แม้จะได้มาแค่เพียง สาม สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
หรือบางเรื่อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม
อืม
แล้วเราก็จะพอรู้แล้วค่ะอาจารย์ว่าต้องคลิกตรงไหนทำอะไรแล้วเราทำทุกวันทุกวัน
ใช่
ก็เลยทำได้
และพี่ท่านนี้ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆมาทำบัญชีไง ชีวิตของเขาก็ทำงานมาตลอดชีวิต แล้วก็อยู่ฝ่ายบุคคล มันก็อยู่กับเอกสารอยู่กับตัวเลขอยู่เหมือนกันไง
อือฮึ
แล้วก็เอกสารทางด้านบัญชีมันก็ต้องผ่านฝ่ายบุคคลด้วยดังนั้นมันก็เรียนรู้ใหม่เพิ่มเติมสักนิดหน่อยในเรื่องของโปรแกรมที่ไม่เคยใช้ ในเรื่องของเอกสารทางบัญชีที่กฎหมายเปลี่ยนแปลงไป ก็สามารถทำให้เขาทำงานแล้วก็ได้รับการไว้วางใจในตำแหน่งใหม่ได้
ค่ะ
ต้องบอกว่าพี่ท่านนี้นะครับ มี growth mindset ครับ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแม้อายุเยอะก็ตาม แต่ว่าเขาเป็นคนที่ใจแข็งใจสู้นะฮะ และคิดว่าอะไรที่มาท้าทายแม้จะถูกบีบบังคับด้วยสิ่งที่ต้องท้าทายเขาก็ตัดสินใจที่จะเลือกที่จะต่อสู้มันและทำมันทะลุกำแพงนั้นไปให้ได้
ค่ะ
อืมก็เป็นตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าบางทีเราอาจจะหนีมัน แต่สุดท้ายคุณเกิดเพื่อเป็นสิ่งนั้น และคุณก็จะได้เป็นมันเหมือนกับตอนที่คุณเริ่มต้นเรียนบัญชีครับ
ค่ะ